ว่าทำไมเนี่ยเราต้องควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายชุดหนึ่งเนาะก็ ลองฟังดูนะครับ ผมเริ่มจากสไลด์นี้ก่อนนะครับสไลด์นี้เนี่ยเป็น จริงๆหมอสมานก็พูดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเอามาจากงานวิจัยที่เป็นต้นฉบับนะครับคือมันมีงานวิจัยในประเทศอังกฤษในปี 2010 นะครับที่ตีพิมพ์ปี 2010 เนี่ยนะครับ เขาไปให้คะแนนเขาไปทำคะแนนความอันตรายของสิ่งเสพติดทุกตัวเลยนะครับทั้งที่ถูกและผิดกฎหมายนะครับจากกราฟนี้นะครับตรงแนวแกนนอนเนี่ยก็คือตัว ชนิดของสารเสพติดนะครับแนวตั้งเนี่ยคือ คะแนนอันตรายนะครับอันนี้สูงสุดก็คือ 72 นะครับแล้วก็เห็นว่ากราฟเนี่ยจะมี2สีนะครับกราฟที่เป็นโทนสีฟ้าๆเขียวๆเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับแล้วก็กราฟที่เป็นโซนสีส้มๆแดงๆเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะครับทีนี้จะเห็นว่า ยาเสพติดอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งเลยที่มีอันตรายรวมมากที่สุดก็คือ แอลกอฮอล์ครับ นะครับ แล้วก็ถ้าอาจารย์มาลองมาดูนะครับลองท่านผู้ฟังลองมาดูบุหรี่เนี่ยนะครับอยู่แค่ตรงนี้นะครับบุหรี่คืออีกปัจจัยเสี่ยงหลักอันหนึ่งที่สสส.ก็ดูแลอยู่ด้วยนะครับบุหรี่ตรงนี้เองนะครับคะแนนรวมของแอลกอฮอล์นี่อยู่ที่72คะแนนนะครับสูงกว่าอะไรบ้างครับสูงกว่าเฮโรอีนครับสูงกว่าโคเคนเนาะโคเคนมันจะมีที่เป็น crack cocaine แล้วก็เป็นโคเคนเฉยๆนะครับสูงกว่าเมทแอมเฟตามีนก็คือยาบ้าดังนั้นเนี่ยก็คือ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากประเทศอังกฤษเนาะไม่ใช่ว่านักวิชาการไทยจะโมเมขึ้นมาเองนะครับดังนั้นเนี่ยอันนึงที่เราจะต้องสื่อสารก็คือว่าจริงๆแล้วสารเสพติดที่มีอันตรายมากที่สุด นะครับก็คือแอลกอฮอล์ นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเห็นอย่างอันนี้ผมลองไล่มาดูนะครับว่าถ้าเราเอาเฉพาะสารเสพติดที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยถ้าเราเอาเฉพาะสารเสพติดที่เราคุ้นเคยกันมาดูเทียบกันง่ายๆนะครับ ผมเอาแอลกอฮอล์ตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเฮโรอีนนะครับ ยาบ้าแล้วก็บุหรี่นะครับก็จะเห็นว่าแอลกอฮอล์เนี่ย มีผลกระทบเนี่ยสูงมากนะครับที่72คะแนนนะครับเฮโรอีน55คะแนน เมทแอมเฟตามีนก็คือตัวยาบ้าเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเองเท่านั้นนะครับแล้วก็บุหรี่เนี่ย แค่26คะแนนเนี่ยเป็นแค่ประมาณ1ใน3ของแอลกอฮอล์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารเสพติดแทบจะเป็นชนิดเดียวนะครับที่ภัยต่อผู้อื่นเนี่ยนะครับก็คือตัวแท่งสีแดงเนี่ย มีสัดส่วนที่สูงกว่าภัยต่อผู้เสพเองนะครับ ถ้าเราคุ้นเคยกันเนี่ยเวลาเราพูดถึงบุหรี่เนี่ยเราก็จะมีคำว่าภัยบุหรี่มือสองใช่ไหมครับซึ่งมันทำให้ เราเนี่ยไปจำว่าบุหรี่เนี่ยเป็นสารเสพติดที่มีภัยต่อคนที่ไม่ได้สูบแต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยคนไม่ค่อยพูดถึงนะครับทั้งที่จริงๆแล้วแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารเสพติดที่มีผลกระทบต่อผู้ไม่ได้สูบเนี่ยไม่ได้เสพเนี่ยสูงกว่าบุหรี่เยอะมากนะครับจริงๆถ้าดูจากแท่งนี้ คะแนนผลกระทบต่อผู้ไม่ได้เสพแอลกอฮอล์เนี่ยสูงยิ่งกว่าผลกระทบจากบุหรี่ทั้งก้อนซะอีกใช่ไหมครับสูงกว่าผลจากยาบ้าทั้งก้อนซะอีกนะครับ โดยหลักการนะครับโดยหลักการเนี่ย เราอาจจะมองอย่างนี้ได้นะครับว่า ภัยต่อผู้เสพเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณเสพสิ่งเสพติดนั้นแล้วคุณได้รับภัยต่อตัวเองเนี่ยส่วนนี้เป็นส่วนที่เรียกว่าเสรีภาพได้ถูกไหมครับก็คือว่าคุณสูบเองเสพเองต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับอันนี้ถ้าเป็นสิ่งเสพติดที่มีอยู่แค่นี้นะครับ อาจจะมีเหตุผลที่บอกว่าไม่จำเป็นที่รัฐจะต้องเข้ามายุ่งยากมากนักนะครับ แต่ว่าส่วนที่ทำให้รัฐเนี่ยต้องเข้ามาควบคุมโดยตรงเนี่ยก็คือภัยต่อผู้อื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นสวัสดิภาพของคนที่ไม่ได้เสพยาเสพติดนั้นๆนะครับ ถามว่าถ้ารัฐไม่เข้ามาควบคุมเนี่ยใครจะดูแลนะฮะ ถ้าโดยหลักการบอกว่าเอางั้นประชาชนดูแลตัวเองแปลว่าอะไรฮะประชาชนไปอะไรนะไป ถ้าเห็นใครกินเหล้าแถวบ้านก็ไปทลายวงเองใช่ไหมครับนึกออกไหมครับถ้าบอกว่าประชาชนดูแลตัวเองได้เนี่ยความหมายเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า คนที่ไม่ได้เสพไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยแล้วได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเขาต้องดูแลตัวเองก็แปลว่าเขาก็ต้อง ไปมีปัญหากับคนที่สูบเองถูกไหมครับไอ้เสพแอลกอฮอล์เองถ้ารัฐไม่เข้ามาดูแลในส่วนนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยรัฐจะต้องเข้ามาแทรกแซงนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับการซื้อขายแอลกอฮอล์หรือการบริโภคแอลกอฮอล์นะครับ งั้นโดยสรุปจากกราฟเมื่อกี้นะครับซึ่งเป็นข้อมูลจากประเทศอังกฤษเนาะ หนึ่งเนี่ยเราได้ข้อสรุปว่าแอลกอฮอล์เป็นสารเสพติดที่มีผลกระทบโดยรวมเนี่ยสูงมากที่สุด นะครับสองเนี่ยแอลกอฮอล์เป็นสารเสพติดที่มีผลกระทบต่อผู้อื่นสูงมากที่สุดด้วยนะครับด้วยลักษณะ2ประการนี้นะครับ ผมอธิบายตรงนี้ด้วยหลักเศรษฐศาสตร์นะครับเราจะไม่พูดถึงเรื่อง บางทีเนี่ย ผู้ประกอบการหรือว่าประชาชนบางคนเนี่ยมักจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพวกหมอพวกทำเรื่องสุขภาพเท่านั้นนะครับที่จะมาแทรกแซงจะมาควบคุมนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีหลักเศรษฐศาสตร์อันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ เมื่อการทำธุรกรรมในที่นี้ก็คือการบริโภคการซื้อการขายที่อยู่ในตลาดคำว่าตลาดนี่หมายถึงตลาดในทางเศรษฐศาสตร์เนาะก็คือ ที่ไหนก็ตามที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันนะครับ แล้วไปเกิดผลกระทบภายนอกนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า externality เนาะ หรือว่าถ้าแปลง่ายๆก็คือว่า เวลาคุณซื้อคุณขายหรือคุณบริโภคกันนะครับคนได้ประโยชน์ก็คือผู้ขายเนี่ยได้รายได้ใช่ไหมครับผู้ซื้อหรือผู้บริโภคก็ได้ความพึงพอใจในการที่จะบริโภคสิ่งนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่
ไม่รู้
การซื้อขายหรือบริโภคเนี่ยไปกระทบกับบุคคลที่3คือคนที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากการทำธุรกรรมนั้นนะครับ คือไม่ใช่ทั้งผู้ขายไม่ใช่ทั้งผู้ซื้อนะครับแต่เขาได้รับผลกระทบด้วยเนี่ยตรงนี้เป็นเหตุที่รัฐเข้ามาแทรกแซงตลาดได้นะครับคำว่าแทรกแซงตลาดเนี่ย หรือภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะเรียกว่า externality correction นะครับก็คือมาจัดการกับตัวผลกระทบภายนอกตรงนี้นะครับ ช่องทางหลักๆที่รัฐใช้เนี่ยก็จะมี2อันนะครับก็คือภาษีหรือว่ากฎระเบียบนะครับ ทีนี้ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ผมไปตัดมาจากหน้า งาน เป็นบทความวิชาการอันหนึ่งนะครับของนักเศรษฐศาสตร์นะครับจะเห็นชื่อบทความนะครับแบบที่ผมใช้นะครับก็คือคำว่า externality correction tax and regulation นะครับก็คือการแก้ไขผลกระทบเชิงนอกภายนอกเชิงลบด้วยภาษี แล้วก็กฎระเบียบนะครับ อันนี้ก็เป็นนักวิจัยจาก นอร์เวย์นะครับกับ
ว่า
University College London
การ ไม่
ก็ไอ้นี่จริงเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ คือไม่ใช่ว่างานวิจัยนี้มันมีความโดดเด่นอะไร แต่ว่าผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า สิ่งนี้ไม่ได้พูดกันแค่ในมุมของสาธารณสุขเท่านั้นนะครับ ลองมาดู abstract ก็คือตัวเนื้อหาโดยย่อของงานวิจัยอันนี้นะครับ คือบทความวิชาการอันนี้นะครับ อยากให้ดูประโยคนี้นะครับ ประโยคนี้เขาเขียนว่า งานวิจัยเนี่ย ตัวนักวิจัยเนี่ยนะครับ we analyze the use of tax and regulation นะครับ ก็คือนักวิจัยเนี่ย วิเคราะห์นะครับการใช้ภาษีแล้วก็กฎระเบียบนะครับ หรือกฎหมายเนี่ย in combination ก็คือร่วมกันนะครับ to control externality นะครับ เพื่อที่จะไป ควบคุมผลกระทบภายนอกนะครับ อันนี้สำคัญนะครับไอประโยคถัดไป arising from individual consumption behavior นะครับ เป็นการควบคุมผลกระทบภายนอกที่มาจากพฤติกรรมการบริโภคของ ปัจเจกบุคคล individual นะครับ จะเห็นว่าคำนี้เป็นคำที่ถูกใช้บ่อย เวลาพูดถึงเรื่องกฎหมายแอลกอฮอล์ว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ รัฐจะมาควบคุมทำไมนะครับ พวกทำด้านสุขภาพเนี่ยเป็นพวกอะไรอะ อำนาจนิยมอะไรจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมแสดงให้เห็นว่า คนที่เป็นนักสังคมศาสตร์อย่างนักเศรษฐศาสตร์เขาก็มองเรื่องพวกนี้ แต่เขามองด้วยหลักการของเขานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโดยตรงนะครับเขามองว่ามันคือผลกระทบภายนอกเชิงลบนะครับ ที่เกิดจากการบริโภคแม้จะเป็นของปัจเจกก็ได้นะครับ อย่างแอลกอฮอล์เนี่ย เวลาคุณอ้างว่ามันเป็นเรื่องของปัจเจกเป็นเรื่องของ คนคนนั้นเนี่ย คนอื่นไม่เห็นจะต้องมายุ่งเลยนะครับ มันไม่จริงถูกไหมเพราะว่ามันกระทบต่อคนอื่น การตัดสินใจที่จะดื่มของคุณในวันนั้นนะครับ มันไม่ใช่ทำให้คุณป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียว คุณอาจจะขับรถไปชน คนที่ไม่รู้เรื่องนะครับคุณอาจจะขับรถไปชนเสาไฟฟ้าทำให้ไฟดับ สักหมู่บ้านหนึ่ง ตำบลหนึ่งก็ได้ถูกไหมครับซึ่งคนที่เดือดร้อนจากคุณเนี่ยไม่ได้มามีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอะไรเลยกับที่คุณได้นะครับ ไม่ได้เมากับคุณไม่ได้มีความสุข ตอนเมากับคุณ แล้วก็ไม่ได้เงินจากคุณด้วย คือไม่ได้เป็นคนขายเหล้าให้คุณ แต่เขาต้องมารับ ภาระหรือว่าต้นทุนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเหตุว่าทำไมรัฐบาลที่จะต้องเข้ามานะครับ ดูต่ออีกนิดนึงนะครับ งานวิจัยนี้ เขาพูดถึงอะไรนะครับ เขาพูดถึงบุหรี่นะครับเขาบอกว่า หลายประเทศเนี่ย เก็บภาษีบุหรี่ heavily ก็คือเก็บหนักมากนะครับ คือมีอัตราภาษีที่สูงมากนะครับ แล้วก็ regulate smoking behavior ด้วยนะครับ ก็คือใช้ regulate เนี่ยแปลว่าใช้บังคับใช้กฎหมายประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะทำอะไรครับ เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้นะไป finance healthcare cost that smoker impose on other นะครับ เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปใช้ สนับสนุน ค่ารักษาพยาบาล
เออโรงงานติด
ที่คน ที่สูบบุหรี่เนี่ยก่อให้เกิดปัญหาต่อคนอื่นนะครับก่อให้เกิดปัญหาต่อคนอื่นนะครับ ตรงนี้จะเห็นเลยว่า เป็นหลักการแบบที่สสสใช้เลยนะครับ ก็คือเก็บภาษี จาก บุหรี่หรือจากเหล้าใช่ไหมของเราเนี่ยมี2อันเป็นหลัก แล้วเอามาสนับสนุนงานแบบนี้นะครับ งานที่อยู่ในภาคของ สุขภาพนะครับ ดังนั้นไอเดียแบบที่สสสทำเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นไอเดียที่ เป็นไทยประดิษฐ์หรือว่าเป็นไอเดียที่ Thailand only อะไรแบบที่บางทีคนเขาชอบอ้างกันนะครับ ผมอยากแสดงให้เห็นว่า concept หลักการพวกนี้เป็น concept ที่สากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกำกับดูแล การบริโภคที่เกิดผลกระทบภายนอกเยอะๆนะครับ หรือแม้แต่การใช้ภาษี จาก การบริโภคเหล่านั้นเนี่ยมาสนับสนุนกิจกรรมด้านสุขภาพนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ เป็นเรื่องจำเพาะของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นหลักการสากล นะครับ
เรียบร้อยเลย
ต่อไปนะครับ เราก็ลงมาดูบ้างนะครับ ว่าตัวกฎหมายแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยนะครับมันมีความเฉพาะหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้พูดถึงหลักการแล้วว่าหลักการที่จะต้องมีกฎหมายในควบคุมหรือแม้แต่การเก็บภาษีเนี่ย เป็นหลักการสากลนะครับ ด้วยเหตุผลที่ผมแสดงไปนะครับ ต่อไปเราก็มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นชื่อว่า SAFER นะครับ เป็น กรอบแนวนโยบายขององค์การอนามัยโลกนะครับ World Health Organization นะครับ เราจะเห็นว่า SAFER มันจะมีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ แล้วก็ตัวพรบแอลกอฮอล์ที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ มันไปมีส่วนบังคับใช้อยู่2ไอ้3ข้อนั้นนี้นะครับ ข้อแรกก็คือ restriction on alcohol availability นะครับภาษาไทยเนี่ยเราชอบใช้คำว่าการเข้าถึงเนาะเป็นการลดการเข้าถึงนะครับ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยมันใช้ availability จริงๆมันต้องแปลว่าการมีอยู่ของแอลกอฮอล์คือพูดง่ายๆว่าต้องทำให้แอลกอฮอล์เนี่ยหายไปจากสภาพแวดล้อมรอบๆตัวของประชาชนมากที่สุดใช่ไหมครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือว่าให้เข้าถึงยากที่สุดนะครับ ข้อ3นะครับอันที่2ที่มีในกฎหมายของอันนี้นะครับ ก็คือเรื่องการบำบัดรักษานะครับ จะเป็นเรื่อง screening and treatment intervention นะครับ อันนี้ก็ มีในกฎหมายด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มี การปฏิบัติที่ชัดเจนภายใต้ไอ้พรบเนื่องจากมันไม่ได้มีข้อบังคับอะไรที่ชัดเจนนะครับก็เห็นพยายามจะผลักดันให้เกิดกองทุนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะบำบัดรักษาคนที่ป่วยจากแอลกอฮอล์อยู่นะครับอันที่3นะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่ มีการโต้เถียงกันเยอะมากนะครับก็คือเรื่องการแบนนะครับหรือการ จำกัดการโฆษณา sponsorship นะครับการไปให้ เงินสนับสนุนกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับการทำพวกการตลาดทั้งหลายนะครับ ตรงนี้นะครับก็แปลว่าพรบที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ได้หลุดออกไปจากกรอบขององค์การอนามัยโลกซึ่งก็เป็นกรอบสากลนะครับส่วนอีก2มาตรการที่ไม่ได้อยู่ในกฎหมายแอลกอฮอล์โดยตรงนะครับก็ได้แก่เรื่อง drink driving นะครับอันนี้ก็คือเรื่องเมาดื่มและขับนะครับเพราะว่ามันไปอยู่ในพรบจราจรถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือพรบจราจรนะครับแล้วก็เรื่องราคาภาษีเนี่ยก็ไปอยู่ในพรบสรรพสามิตนะครับ เนี่ยโดยรวมนะครับ กฎหมายที่เรามีเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ก็อยู่ในกรอบของสากลนะครับกรอบของการอนามัยโลกนะครับดังนั้นเนี่ยหลักการมันมีแล้วว่ามันควรจะมีกฎหมายเหล่านี้นะครับถามว่ากฎหมายที่เรามีมันหลุดกรอบสากลไหมก็ไม่ใช่นะครับเราก็ ไล่ไปตามกรอบของการอนามัยโลกนะครับ ต่อไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า มันก็จะมี argument ว่าไอ้กฎหมายแอลกอฮอล์เนี่ยมีมาเป็น10ปีแล้วมันไม่เห็นได้ผลอะไรเลยนะครับเรามาดูตัวเลขอย่างน้อย2ตัวนะครับผมยกตัวอย่างมาโชว์2ตัวตัวแรกนะครับคือสัดส่วนคนที่ดื่มนะครับก็คือว่าคนไทยอายุ15ปีขึ้นไปเนี่ย100คนเนี่ยดื่มกี่คนนะครับเรามาดูในปีอยากให้ดูเราปี2547เนาะก็คือห่างจากตัวพรบสักนิดนึงนะครับ ปี2547เนี่ยคนดื่มภาพรวมเนี่ยอยู่ที่ 32.7% เนาะเพศชายเนี่ย 55% เพศหญิง 10% นะครับผ่านไปจนถึงปีล่าสุดที่เราเห็นข้อมูลเป็นทางการแล้วนะครับก็คือปี60นะครับ คนดื่มโดยรวมเนี่ยลดลงเหลือ 28% จาก 32.7 นะครับผู้ชายเนี่ยดื่มลดลงเกือบ 10% นะครับจาก 55 เหลือ 47 แล้วก็เพศหญิงเนี่ยก็คงที่นะครับอยู่ที่ประมาณ 10% เท่าเดิมนะครับ ถามว่าตัวเลขแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าพรบไม่ได้ผลหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยชัดเจนเพศชายลดลงนะครับการดื่มลดลงการดื่มภาพรวมก็ลดลงด้วยนะครับเพราะเพศชายก็ถือเป็นส่วนใหญ่ในที่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพศหญิงก็อย่างน้อยเนี่ยเห็นว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ จริงๆเราควรจะเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่มันมีการเติบโตเศรษฐกิจคล้ายๆเรานะครับเช่นเวียดนามอะไรพวกนี้ซึ่งการดื่มเขาก็จะพุ่งขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่า ใครบอกว่าแอลกอฮอล์ไม่พรบแอลกอฮอล์ไม่ได้ผลเนี่ยเราจะต้องเอาข้อมูลนี้ให้เขาดูนะครับอันที่สองนะครับลองไปดูตัว สถิติที่สาธารณสุขเก็บเกี่ยวกับ อุบัติเหตุปีใหม่และสงกรานต์นะครับ แกนตั้งเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเกิด มีแอลกอฮอล์ไปเกี่ยวข้องกี่เปอร์เซ็นต์แกนนอนนี่เป็นปีนะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือปีใหม่นะครับเส้นสีส้มเนี่ยคือสงกรานต์ นะครับ จะเห็นว่าสัดส่วนของเคสที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับลดลงเรื่อยๆนะครับจากปี 51 เนี่ยอยู่ที่ 35 ถึงเกือบ 40% ใช่ไหมครับ ในปี 62 ที่เอาไว้ว่าเป็นปีปกตินะครับคือพอดีปี พอเข้ามาที่ปี 63 เนี่ยมันเป็นโควิดแล้วเนาะมันจะมีช่วงที่ล็อกดาวน์อะไรกันนะครับ ปี 62 เนี่ยจะเห็นว่าสัดส่วนทั้ง 2 ช่วงนะครับทั้งปีใหม่สงกรานต์เนี่ยลดลงมาต่ำกว่า 30% นะครับแปลว่าสัดส่วนตรงนี้ลดลงมาก็ตั้งเกือบ 10% นะครับ ถามว่า มาตรการไอการลดลงเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ผลอะไรเกี่ยวกับพรบแอลกอฮอล์เลยไหมผมก็คิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆผมอยากจะเชียร์ภาคีของเรานะครับคือเราเนี่ยจะชอบสื่อสารแต่ผลกระทบเนาะหมายถึงว่าเป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องควบคุมนะครับแต่ว่าพอสื่อสารมากๆเนี่ยมันทำให้สังคมหรือแม้แต่ตัวเราเองเชื่อว่าปัญหาแอลกอฮอล์มันเป็นปัญหาที่ใหญ่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่เคยลดลงเลยซึ่งมันไม่จริงนะครับจากตัวเลขเนี่ยนะครับมันลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็อยากชวนภาคีของเราเองเนี่ยครับช่วยสื่อสารข่าวดีบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเราสื่อสารแต่เรื่องไม่ดีนะครับทั้งประชาชนโดยทั่วไปที่ไม่ได้ทำงานแบบเราแล้วก็รวมถึงธุรกิจเนี่ยเขาก็จะไม่เสิร์ฟช่วงนี้ครับไปเล่นตีกับว่าโอเคเห็นไหมคุณทำงานมาเป็น10 ปีอ่ะมันก็ไม่เห็นได้ผลอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราต้องสื่อสารทั้งข่าวดีและผลกระทบเนี่ยไปคู่กันนะครับอย่าสื่อสารแต่ผลกระทบนะครับไม่งั้นเนี่ยสังคมมันจะมองว่าเราทำงานอ่ะไม่ได้ผลเลยนะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมา ให้ร้ายเป็นผลร้ายต่อสสสอีกนะครับดังนั้นเนี่ยช่วยกันสื่อสารข่าวดีบ้างนะครับอย่าสื่อสารแต่ผลกระทบอย่างเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับข้อสรุปนะครับ ทำไมต้องควบคุมแอลกอฮอล์คำถามที่ตั้งไว้ใน title ของสไลด์นี้นะครับ อันแรกนะครับแอลกอฮอล์เป็นสารเสพติดที่มีผลกระทบต่อผู้อื่นมากที่สุดนะครับอ้างอิงหลักฐานจากอะไรนะครับอ้างอิงจากงานวิจัยของประเทศอังกฤษนะครับไม่ใช่งานวิจัยของไทยเองนะครับอันที่สองเนี่ยการบริโภคเนี่ยทำให้เกิดผลกระทบภายนอกสูงแบบนี้นะครับรัฐมีสิทธิ์เข้ามาแทรกแซงนะครับด้วยกลไกทางภาษีหรือกฎระเบียบนะครับอันนี้เป็นหลักเศรษฐศาสตร์จริงๆโดยทั่วไปเลยนะครับไปเปิด textbook เศรษฐศาสตร์ก็จะเจอหลักการอันนี้นะครับเขาเรียกว่า externality นะครับหรือผลกระทบภายนอกนะครับ อันที่3เนี่ยเมื่อหลักการมันมีแล้วว่าต้องควบคุมเนี่ยพรบของเราเนี่ยเป็นไปตามแนวทางสากลหรือไม่หรือว่าไทยประดิษฐ์เอาเองคิดเอาเองไม่ใช่นะครับก็เป็นไปตามแนวทางขององค์การอนามัยโลกก็คือ SAFER นะครับอันที่4พรบเนี่ยมีแล้วมันได้ผลหรือไม่นะครับก็เห็นว่าตัวเลขสถิติที่ชัดเจนก็คือการบริโภคลดลงนะครับ 10 ปีหลังจากมีพรบผลกระทบก็ลดลงด้วยนะครับอย่างน้อยก็ดูจากตัวอย่างของ เรื่องไอ้เมาแล้วขับในช่วงไอ้ อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงปีใหม่สงกรานต์เห็นว่าลดลงชัดเจนนะครับแล้วก็ ข้อดีของกราฟเมื่อกี้ก็คือมันลดลงแบบเป็นแนวโน้มนะครับคือไม่ได้ว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับมันลดลงเรื่อยๆจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คือของจริงนะครับถ้าทางวิชาการก็เห็นว่าเนี่ยตั้งข้อสงสัยได้ยากว่ามันไม่ใช่ของจริงนะครับเพราะมันเก็บข้อมูลมาทุกปี นะครับ โอเคนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็อยากให้ framework อันนึงนะครับใช้ในการ อาจจะเป็นการตอบโต้ตอบด้วยนะครับกับภาคธุรกิจนะครับ เรามีผู้เล่นอยู่เนาะก็คือรัฐนะครับแล้วก็ประชาชนกับธุรกิจนะครับทีนี้เนี่ยเวลาธุรกิจเขาสื่อสารเนี่ยเขาจะสื่อสารมัดรวมตัวเขาเองกับภาคประชาชนไว้ด้วยกันอยู่ในวงเดียวกันนะครับ จริงๆเนี่ยเราจะต้องบอกว่าโอเคนะคือทุกคนเนี่ยก็มีความเป็นประชาชนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารรัฐมนตรีนายกเนี่ยมันก็มีบทบาทหนึ่งอีกหมวกหนึ่งเนี่ยเป็นประชาชนอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อเราพูดถึงเรื่องนี้นะครับพูดถึงเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยคุณจะต้องแยกให้ออกว่าคุณเป็นประชาชนที่ทำธุรกิจเรื่องนี้หรือคุณเป็นประชาชนจริงๆประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวกับแอลกอฮอล์โดยตรงไม่ได้ซื้อขายไม่ได้ขายแอลกอฮอล์โดยตรงนะครับ
ขอเรียกตัวประสาน
เราก็จะเห็นว่าธุรกิจเนี่ยพยายามทำอะไรครับ แน่นอนครับธุรกิจเขาต้องการกำไรสูงสุดถูกไหมครับเขาต้องการรายรับใช่ไหมครับ เขาก็ต้องกระตุ้นประชาชนให้ดื่มถูกไหมครับคือแน่นอนประชาชนเนี่ยคุณจะบอกว่ามีแต่รัฐมาควบคุมประชาชนไม่จริงนะครับ เวลาเราเดินออกไปบนถนนเวลาเราเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเวลาเราเดินเข้าไปในห้างเวลาเราเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาทุกอย่างคือกิจกรรมของธุรกิจที่พยายามที่จะสร้าง environment คือสร้าง สภาพแวดล้อมให้เราเนี่ยมี exposure หรือเห็น ทั้งแบรนด์ทั้งสินค้าเขาเพื่อกระตุ้นให้เราซื้อของเขามากที่สุดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยการเป็นประชาชนทั่วไปเราไม่ได้อยู่ในอะไรนะในโลกที่แบบในทุ่งลาเวนเดอร์ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับเราก็เต็มไปด้วยกิจกรรมธุรกิจที่กระตุ้นให้เราเนี่ยต้องบริโภคตลอดเวลาถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือว่าธุรกิจไม่ใช่ประชาชน ในแง่ของเราพูดถึงแอลกอฮอล์เราต้องบอกว่าเฮ้ยคุณต้องแยกนะคุณคือประชาชนที่ทำธุรกิจนี้นะคุณมีส่วนได้ส่วนเสียที่ไม่เหมือนประชาชนทั่วไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องตีวงนี้ออกก่อนเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยคุณอย่ามาตีว่าคุณเป็นอะไรนะเหมือนเป็นภาคประชาชน 100% นะครับจริงๆก็ไม่ใช่เนาะคุณก็เป็นคนที่ทำธุรกิจได้ประโยชน์จากมันมากกว่าประชาชนที่เป็นผู้บริโภคโดยทั่วไปนะครับอันที่สองเนี่ยรัฐนะครับ รัฐควบคุมประชาชนไหมในเรื่องแอลกอฮอล์ก็ควบคุมนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับก็คือรัฐก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดื่มบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นใน setting ที่เป็นความเสี่ยงสูงนะครับถามว่าจริงๆกฎหมายแอลกอฮอล์เนี่ยทำอะไรนะครับ หลักๆเลยกฎหมายแอลกอฮอล์เนี่ยควบคุมกิจกรรมของธุรกิจนะครับแล้วก็เวลาพูดถึงอย่างนี้เนี่ย เราต้องแยกความเป็นนักธุรกิจภายใต้กฎภายใต้เรื่องแอลกอฮอล์ออกจากความเป็นประชาชนโดยตรงนะครับเพราะเขาเป็นประชาชนที่ได้ผลไปเขาเรียกมีส่วนได้ส่วนเสียมากกว่าประชาชนโดยทั่วไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราสื่อสารเวลาเขาพูดเรื่องประชาชนเวลาเขามัดรวมประชาชนเข้ามา เวลาจะผลักดันเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ย เราจะต้องโต้กลับไปด้วยว่าเฮ้ย ในมุมนี้ยูมีส่วนได้ส่วนเสียมากกว่านั้นนะคุณไม่ใช่ประชาชนทั่วไปนะคุณต้องมองว่าคุณคือคนที่ได้ประโยชน์ทางธุรกิจนะครับด้วยนะครับก็ ผมขออนุญาตจบ ที่ผมเตรียมมาเท่านี้ครับขอบคุณครับ ทุกคนมีเสรีภาพและจะควบคุมตัวเองได้ตลอดเวลาซึ่งเราก็รู้ว่าไม่จริงเพราะเหล้าเนี่ย คือพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันลดความเราก็รู้ใช่ไหมเหล้ามันลดความยับยั้งชั่งใจงั้นเมื่อคุณกินไปเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดที่คุณคิดว่าคุณจะหยุดกินเนี่ยตอนนั้นความยับยั้งชั่งใจของคุณก็ลดลงไปตามปรากฏว่าคุณก็ไหลครับส่วนใหญ่ก็ไหลใช่ไหมครับคือบอกว่าจะกิน2แก้ว โอเคถ้านั่งกินที่บ้านคนเดียวมันอาจจะพอทำได้เนาะแต่ถ้าไปนั่งกินกับเพื่อนฝูงเนี่ยโอ้โหมันยากมากนะครับมันก็จะ เชียร์กันชวนกันนะครับเราก็จะรู้อยู่ใช่ไหมผมว่าแต่หลายๆคนในที่นี้ก็คงมีประสบการณ์ในวงเล่าอะไรบ้างแล้วก็จะเห็นว่าพอไปที่จริงเนี่ยขนาดเราไม่อยากกินเลยอ่ะมัน ยังทำไม่ได้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆนี่ก็เป็นหลักการทางชีววิทยาปกตินะครับว่าเหล้ามัน มีผลทาง ประสาทวิทยาคือมีผลต่อระบบประสาทเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับ